ครับมาถึง กีตาร์ A สาม นะครับ A สาม ตัวนี้นะครับไซส์จะเล็กหน่อยนะครับเอ่อเด็กเอ่อประมาณสัก ตั้งแต่ช่วง เกือบเกือบสิบขวบจนถึงสิบต้นๆเนี่ยเหมาะเลยสวยเลยนะครับแต่ว่านักดนตรีอาชีพก็ได้นะครับเพราะว่าผม แต่คือยืนอ่ะยืนจากตัวผมแล้วกันผมได้เห็นไหมนะครับยืนตรงนี้ก็โอเคครับแต่ว่าคอมันจะดูเราจะดูสั้นๆนิดหนึ่งแต่จริงๆสเกลมันยี่สิบสี่นะครับถ้าเป็นเด็กก็จะโอเคแต่ถ้าเรายืนเล่นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะดูคอมันดูสั้นๆนิดหนึ่ง อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นปิกอัพ hum hum humbucking สองตัวแต่จะมีตัวตัดคอยไว้ให้นะครับก็คือตัดเป็น single coil นั่นเองเท่ากับว่าเราจะมีทั้งหมดหกเสียงนะครับก็คือ single coil หนึ่ง single coil ผสมสอง single coil หลังสาม humbucking หลังสี่ humbucking ผสมห้าแล้วก็ humbucking หน้าอีกหกก็มีหกเสียงนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตอย่างแรกก่อนเลยคือเปิดเบสน้อยหน่อยนะครับปกติผมจะเปิดเบสประมาณแปดนะครับกีตาร์แต่ว่าตัวนี้มันหนา เบส ก็เนี่ย เลข single coil นะฮะ ตู้ amp ผมเปิดเลขเปิดเสียงเสียงแหลมไว้ที่เลขหกนะครับ อ่าอันนี้คือ single coil ผสมอันนี้ single coil หน้า single coil หลัง ประมาณนี้ ทีนี้มาดู humbucking บ้าง นี่ humbucking ผสม นึกถึง Les Paul เลย <laughs> อ่าซึ่งอ่า humbucking หน้า ใน humbucking หลัง หนาครับกีตาร์เป็นกีตาร์ที่หนาทีเดียว นะ ที ถือว่าน่าเล่นครับมีของแถมกระเป๋าอะไรมาดีเลยนะครับสนใจเข้ามาลองเสียงได้ที่ โอ ซี มิวสิค นะครับมีสามสีตอนนี้รู้สึกจะมีสีส้ม นะครับสีส้มสี สีเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจผมยังไม่ได้แกะออกจากลังเลยนะครับบอกเพิ่งมาก็เลยทำรีวิวให้ก่อนน่าจะมีสามสีที่ลงในในเฟซไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เอาไปไม่ต้องแก้อะไรครับ nut เขาให้มาเป็น nut กระดูกอยู่แล้วนะครับ เอาไปถึงใช้งานได้เลยนะครับหนูๆน้องๆนี่เหมาะเลย แม่น่าเล่นจริงๆหนาดิ อ่ะสนใจเข้ามาทดลองได้ที่ โอ ซี มิวสิค นะครับ ขอบคุณครับ